สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาชวนเพื่อนๆค่ะทำเปียกสาคูมันม่วงมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราใช้สาคูเม็ดเล็กนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เราก็จะล้างผ่านน้ำหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต้มสาคูค่ะ วันนี้นะคะ เราใช้น้ำมะพร้าวอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ หรือประมาณ สองถ้วยตวงนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่าประมาณ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ใบเตยค่ะ สามถึงสี่ ใบ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่สาคูที่เราพักไว้ค่ะ ลงไปต้มให้สุกเลยนะคะ เราใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ เราก็หมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสาคูของเราจะไหม้ติดก้นหม้อได้ค่ะ เมื่อสาคูสุกแล้วนะคะ จะมีเม็ดไตๆอยู่ข้างในเล็กน้อยค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มลดเองได้ค่ะ มันม่วงนะคะ นึ่งหั่นเต๋าค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือว่าปริมาณตามชอบค่ะ มะพร้าวอ่อนค่ะ ปริมาณตามชอบค่ะ วันนี้แอดก็ใช้มะพร้าวอ่อนทั้งหมด สอง ลูกนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวกะทิสำหรับราดตัวสาคูกันต่อเลยค่ะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวกะทิกันค่ะ เราใช้กะทินะคะอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา คนให้แป้งและเกลือค่ะ ละลายให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยนำไปตั้งไฟค่ะ จากนั้นค่ะเราก็นำกะทิค่ะมาตั้งไฟ ต้มให้กะทิเดือดเล็กน้อยค่ะ แต่ไม่ต้องให้แตกมันมากนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เปียกสาคูมันม่วงมะพร้าวอ่อนค่ะ เราก็จะโรยกะทิลงไปเล็กน้อยค่ะ ก็อาจเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ลองไปทำดูค่ะไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ